ดีค่ะ เอนะคะ เอส เอ็ม เอ่อบริษัทออโต้แกลเลอรี่เอมออยุธยาจำกัดนะคะ วันนี้นะคะโชว์รูมเราเนาะมีส่งมอบรถ Kicks นะคะ เป็นรถพลังงานทางเลือกนะคะ เป็น e-power สามารถใช้ตัวน้ำมันนะคะ ไปปั่นไฟในการขับเคลื่อน เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่น้ำมันแพงนะคะ วันนี้โชว์รูมของเรานะคะ มีส่งมอบเจ้าตัว Kicks ที่เป็น วี แอล นะคะ สีส้มหลังคาดำนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นสีส้มคันแรกนะคะของโชว์รูมเราเลยก็ว่าได้นะคะ ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าวันนี้นะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะคะได้มารับรถแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้าสุดพิเศษของเรากันเลยค่ะ
การใช้ป้ายแดงก็คืออนุญาตให้วิ่งตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เรียบร้อยครับ เรื่องมหัศจรรย์ เบาะพับได้อยู่นะคะ ผัดท้ายใส่ไว้แล้ว ตัวนี้ผมใส่เป็นเซรามิกบาโวเนาะ ขอสักเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวค่อยรูดอีกทีหนึ่งใบรับประกันฟิล์มผมใส่ไว้ให้ในเก๊ะแล้ว
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ นึกยังไงคะถึงเลือก Nissan Kicks ของเรา
ก็เรื่องเรื่องเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ความประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็การประหยัดน้ำมันของ
ใช่
Nissan Kicks ของเรานะคะ แล้วรูปทรงเป็นยังไงคะ
ก็ก็สวยดีนะ
สวยดีถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
วันนี้รับมอบรถก็คือเป็นไงคะ
วัยรุ่นดี
แต่งให้ถูกใจเลยนะคะ
ครับ
ในส่วนตรงนี้เป็นยังไงคะพี่เซลล์ให้การต้อนรับตั้งแต่เริ่มต้นมาเป็นยังไงบ้างคะ ดีเลยไหมคะ
ก็แนะนำดีครับดีมากเลยใช่แล้วก็เอาใจใส่ก็เร่งรถให้
แนะนำอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ ก็เร่งรถให้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
<laughs> ตามเวลา ใช่
แล้วทางพี่เซลล์ให้ความรู้ในส่วนของเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แจ้ง option เรียบร้อยแล้วเนอะค่อนข้างมีเทคโนโลยีเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวให้พี่เซลล์ช่วยแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ หนูฝากนิดนึงสำหรับโชว์รูมของเราถ้าในอนาคต ถ้ามีใครสนใจยังไงหนูรบกวนพี่แนะนำมาที่โชว์รูมของเราด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my
สวัสดีครับ ผมนายเมตรีอัศวเทพอุทัยครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทนิสสันออโต้แกลเลอรี่เอมอร์สาขาอยุธยานะครับ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก สี่ หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ add ไอ ดี ไลน์มาที่ P A P A M A I T R E E แล้วพบกันนะครับผม
Really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my